สำหรับใครก็ตามที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยทางด้านของ อาร์เอส Group นะครับเขาจับมือกับบางจากเพ็ทช็อป เปิดร้านสะดวกซื้อสำหรับน้องหมาแบบครบวงจรนะครับ ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก Unique Design Station ปูพรมเปิด ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ภายใน สาม ปี นำร่องปีแรก ยี่สิบ สาขา ซึ่งครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นการร่วมมือครั้งใหญ่ ระหว่างบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนนะครับ เดินหน้าบุกตลาดธุรกิจ Pet Retail จับมือกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เปิด PETALLMYLOVE ใช่ไหมไอซ์
ใช่ฮะ เป็น pet retail เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วก็ตอบสนองเทรนด์คนยุคใหม่ เป็น pet parent เลี้ยงสัตว์เหมือนลูก
นี่
ซึ่งการเปิด Pets All My Love เนี่ยในสถานีบริการน้ำมันบางจาก ที่มีสถานีบริการมากกว่า สองพันสองร้อย สาขาอยู่แล้ว จะมีการขยายเครือข่ายสถานีน้ำมันไปถึง สองพันห้าร้อย สาขา ถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงที่สามารถเข้ามาเลือกซื้อ เลือกใช้สินค้าและก็บริการคุณภาพสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ท่านรักฮะ
แล้วย้ำนะฮะ Pet All My Love คุณผู้ชมครับ เขาเปิดตัวสาขาแรกเนี่ยนะครับ บางจาก Unique Design Station ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ โดยเขาจะมีขนาดพื้นที่ใหญ่แตกต่างกันไป เขาจะมีจำหน่ายก็คือสินค้าสัตว์เลี้ยงคุณภาพดีจากทั่วโลกเนี่ยนะครับ รวมถึงยาอาหารเสริมแล้วก็อาหารรักษาโรค นอกจากนี้จะมีสปาอาบน้ำตัดขน แล้วก็ที่น่าสนใจคือในบางสาขาจะเปิดเป็นโรงพยาบาลสัตว์ด้วย ร่วมกับเพ็ทช็อป เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าปั๊มน้ำมันบางจาก มองหาป้ายก็คือ Pet All My Love สำหรับคนรักน้องหมาน้องแมวนี่
ครับ
หลังจากนี้ก็จะสบายเลย เข้าปั๊มน้ำมันไปกินข้าวฝากน้องหมาน้องแมวเอาไว้ทำสปา ตัดขนอาบน้ำก็ได้เนี่ยนะฮะ